สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงชิดชนก ตันติพัฒน์ จักษุแพทย์เชี่ยวชาญด้านโรคกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขค่าสายตาผิดปกตินะคะ เชื่อว่าหลายคนคงเคยมีอาการตาแห้ง แสบเคืองตา น้ำตาไหล บางครั้งเนี่ยมองภาพไม่ชัด โดยอาการส่วนใหญ่จะเป็นหลังจากที่เราใช้สายตาเป็นระยะเวลานาน อาการตาแห้งเป็นโรคที่พบได้บ่อยในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยทำงาน work from home เล่นโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเรียนออนไลน์กันเป็นส่วนใหญ่นะคะ อาการเหล่านี้บ่งบอกว่าเราอาจมีภาวะตาแห้ง และหมอก็เชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยมาตรวจตาและเปลือกตากันเลย สาเหตุจากอาการตาแห้งส่วนใหญ่เกิดจากโรคของต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตัน ซึ่งจะทำให้น้ำตาเราไม่มีคุณภาพ มากกว่าภาวะตาแห้งจากการที่เราไม่มีน้ำตานะคะ การรักษาเบื้องต้นของโรคตาแห้งคือการพักสายตา การปรับพฤติกรรมการใช้สายตา ร่วมกับการหยอดน้ำตาเทียม แต่ว่าการรักษาเหล่านี้อาจจะไม่ได้ช่วยแก้ไขที่สาเหตุ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตา โรคเปลือกตาอักเสบ และวิธีการดูแลรักษาความสะอาดของเปลือกตาแล้วก็ขนตาง่ายๆ ด้วยตัวเองที่บ้านกันค่ะ โรคเปลือกตาอักเสบทำให้เรามีอาการคันตา ตรวจพบขุยที่ขนตา เปลือกตาบวมแดงอักเสบ ขั้นตอนในการดูแลรักษาความสะอาดเปลือกตาและขนตามี สาม ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการประคบอุ่นเพื่อทำให้ไขมันอ่อนตัวลงค่ะ ขั้นตอนที่สองคือการนวดเพื่อระบายไขมันที่อุดตันให้ไหลออกมาในชั้นน้ำตา และขั้นตอนสุดท้ายคือการทำความสะอาดขอบเปลือกตาและขนตาเพื่อเช็ดคราบไขมันที่อุดตัน ขุยที่ติดบนขนตาให้สะอาด เรามาดูอุปกรณ์หลักๆกันนะคะ หนึ่ง ผ้าขนหนู หรือถุงบรรจุเมล็ดพืช หรือแผ่นเจล หรือหน้ากากสำหรับให้ความร้อน และไอน้ำ น้ำอุ่นอุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศา คอตตอนบัด และสำลีแผ่น แชมพูเด็กสูตร No More Tears ยี่ห้อใดก็ได้ หรือผลิตภัณฑ์โฟมสำหรับฟอกและทำความสะอาดเปลือกตาโดยเฉพาะ ซึ่งมีขายตามท้องตลาด ต่อไปเป็นวิธีการทำความสะอาดเปลือกตา เริ่มจากล้างหน้าและล้างมือให้สะอาด นำผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นที่อุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศา หลังจากนั้นบิดพอหมาด นำผ้าขนหนูประคบบนเปลือกตาทั้งสองข้างเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที นำแชมพูเด็กผสมน้ำและนวดที่เปลือกตา ให้คนไข้มองลงและเริ่มนวดจากบนลงล่าง และเมื่อทำที่เปลือกตาล่าง ให้คนไข้มองขึ้นและให้นวดจากล่างขึ้นบน ทำจากหัวตาไปหางตา จากนั้นใช้แชมพูทำความสะอาดที่โคนขนตาทั้งสองข้าง และขั้นตอนสุดท้ายให้เราใช้คอตตอนบัดชุบน้ำสะอาดเช็ดที่ขอบเปลือกตา และสำลีแผ่นเช็ดทำความสะอาดเปลือกตา ล้างหน้าและซับหน้าให้แห้ง สำหรับผู้ที่สนใจแนะนำให้ทำความสะอาดเปลือกตาวันละสองครั้ง หรืออย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งนะคะ ในคนไข้ที่เป็นโรคตาแห้งหรือโรคเปลือกตาอักเสบจำเป็นต้องอาศัยระยะเวลาและความสม่ำเสมอในการปฏิบัติจึงจะเห็นผล ในกรณีที่ลองปฏิบัติเองแล้วไม่สามารถทำได้ คนไข้สามารถมาใช้บริการที่โรงพยาบาลเพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยทำความสะอาดเปลือกตาให้ได้ค่ะ ถ้าเรามีอาการตาแห้งแสบเคืองตา ตาผ้ามัวจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าไม่ทราบว่าเป็นจากสาเหตุใด แนะนำให้มาตรวจตาและสภาพเปลือกตากันนะคะ